ช่องสามสมองไหลอีกแล้ว เพราะตอนนี้พระเอกนางเอกของช่องทยอยออกไม่ขอต่อสัญญากันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นวาวาณิชารีที่ตอนนี้กำลังโด่งดังสุดๆจากละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาในบทของนิ่ม และยังมีละครจ่อคิวออกอากาศอีกสองเรื่องมารยาเสน่หาและรักนิรันดร์จันทราซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ตัดสินใจโบยบินขอเป็นนักแสดงอิสระอีกราย และหลังจากที่ตัดสินออกจากช่องสามนักแสดงสาววาวาก็ฮอตมากๆมีละครจ่อคิวเปิดกล้องถึงสี่เรื่องเลยทีเดียว ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพระเอกหนุ่มหน้าคมเข้ม ท็อปจรณที่ก็ตัดสินใจไม่ขอจรดปากกาเซ็นสัญญาต่อกับช่องสามตั้งใจจะออกไปหาประสบการณ์ข้างนอก ขอเป็นนักแสดงอิสระอีกคนส่วนจะไปประเดิมผลงานหน้าจอช่องไหน ต้องรอลุ้นกันและแว่วๆว่าจะมีอีกหลายคนที่เตรียมย้ายออกจากช่องสามจะมีใครกันบ้างต้องรอติดตามกันต่อไป ทั้งนี้ด้านชาวเน็ตในโลกออนไลน์ต่างวิเคราะห์ว่าเสียดายฝีมือท็อปจรณคนนี้เล่นเก่งเลยนะเรื่องปะเกตแล้วสำหรับดาราไม่ต่อสัญญาเพราะมีช่องดิจิทัลมากขึ้นสามารถไปรับงานได้หลากหลายและบางคนอยู่ที่เก่าได้บทรองแต่พออิสระได้บทเด่นๆดีด้วยและค่าตอบแทนก็ได้มากกว่าที่เก่าอยู่แล้วท็อปเริ่มได้รับบทพระรองถ้าอิสระก็น่าจะได้รับบทพระเอกก็น่าจะคิดถูกแหละที่ไปดาราในสังกัดที่อยู่มานานคงพอรู้ตัวแหละว่าช่องอาการหนักแล้วบอยบินรับงานหลากหลายน่าจะอยู่รอดกว่าไหนจะข่าวปลดพนักงานเอ่ยดองละครประมาณยี่สิบเรื่องเอ่ยรีรันรัวรัวอีกบางคนคือไม่เห็นบนหน้าจอนานมากกจะปั้นก็ปั้นไม่สุดดันแต่ตัวท็อปอายุนั่นคงเพราะห่วงเรตติ้งด้วยฉะนั้นเป็นอิสระนี่แหละดีสุดเป็นกำลังใจให้ครับเรื่องของเรื่องจากบทพระเอกนางเอกโดนลดบทเหลือแค่ตัวรองเป็นเราก็ไปเหมือนกันเสียดายท็อป